안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง 4 สาวจาก BABYMONSTER ที่ในตอนนี้เนี่ยเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อย เป็น 4 คนแรกนะครับของ Baemon ที่ปล่อยคลิปออกมา และในตอนนี้ถ้าหากว่ายึดตามหลักข่าวที่ทาง YG ประกาศออกมาเนี่ยก็จะเหลืออยู่ 2 member สุดท้ายนะครับที่จะต้องปล่อย Visual Film แล้วก็ Visual Photo ออกมา นั่นคือฮารัมแล้วก็รุกะนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่าว่ายอดวิวของแต่ละคนนะครับสี่สาวที่ปล่อยคลิปออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเขายอดวิวกันไปเท่าไหร่แล้ว engagement เนี่ยรัวๆปังๆทั้งนั้นเลย เริ่มที่ชิกิต้านะครับลงมาประมาณ 7 วัน ยอดวิวเนี่ยปาไป 6.3 ล้านแล้ว ในตอนที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้นะครับ อีกหนึ่งสาวญี่ปุ่นของเรานะครับอาสะที่เปิดตัวมาเป็นคนที่ 2 5 วันกับการลงคลิปไป ยอดวิว 5 ล้านกว่าๆนะครับ ตีเป็นกลมๆก็คือ 5 ล้านนั่นเอง ตามมาด้วยโรรานะครับ ลงมาได้ประมาณ 3 วัน ยอดวิวก็คือทะลุ 5 ล้านไปแล้ว กระแสแรงมากๆเลยด้วยความสวยความ visual แล้วก็ผมสีใหม่ไฮไลท์สีแดง และคนสุดท้ายนะครับ ล่าสุดเลยก็คือเพิ่งลงไปเมื่อประมาณ 1 วันที่ผ่านมากับพริตา visual film ล่าสุดนี้ 1 วันกว่าๆนะครับ ยอดวิวก็คือ 3 ล้านไปแล้ว คือวิวขึ้นโหดมาก แฟนๆเนี่ยเข้ามาชมกันเพียบว่าเป็น top visual เลยนะครับ สวยตาแตกสวยจึ้งอกจึ้งใจ 4 คนเปิดตัวมายอดวิวฉ่ำมากๆ คลิปวิดีโอแค่ประมาณ 19 วินาทีเท่านั้น แต่ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งแรงพุ่งเร็วสุดๆนะครับ ยอดกดไลค์ก็โหดมาก คืนนี้เรามารอดูกันดีกว่าว่าจะเป็น member ญี่ปุ่นอย่างรุกะตามคอนเซปต์ที่วางไว้ไหม หรือว่าจะลัดไปเป็นฮารัมเลยนะครับ รอดูกันได้ คิดว่าเป็นใครเดากันมา นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือการปล่อยคอนเทนต์ของทางค่ายนั่นเอง ที่ปล่อยมาแบบว่าเป็นคนเป็นคนเป็นคนวันเว้นวันนะครับ เริ่มตั้งแต่ชิกิต้ามาจนถึงล่าสุดพาริตา และจู่ๆเนี่ยเมื่อวานนะครับแทนที่จะว่างเปล่าแต่กลับมีโปสเตอร์ title หลักนั่นเองที่เป็นเพลงที่มีชื่อว่า Batter Up นะครับมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงและใน IG Story เนี่ยก็มีการนับถอยหลังด้วย และวันนี้เนี่ยก็จะมี Visual Film ของ member อีกหนึ่งคน แต่ว่าการคุมโทน IG นั้นจากที่มาดีๆนะครับ เป็นชิกิต้า อาสะโรราพาทิตา คุมโทน IG มาจู่ๆก็มี Title Poster เนี่ยเข้าไปคั่นซะงั้น แทนที่เราจะได้เห็น IG สวยๆ เป็น member ทั้ง 6 คนครบกันก่อน ทุกอย่างก็ดูยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดเลย แฟนๆ ก็เลยบอกว่า YG เขารีบหรือเปล่าแบบมันไม่มีเวลาให้ได้ลงคอนเทนต์แล้ว เพราะว่าปักวันไว้แล้วว่าในวันที่ 27 นะครับ หรือว่า 26 4 ทุ่มไทยเนี่ย ก็จะปล่อยเพลงแล้วก็ปล่อย MV ไม่แน่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะยัด teaser อะไรมาอีกหรือเปล่าเพราะมันใกล้วันเข้ามาเรื่อยๆแล้ว เหมือนเป็นงานเร่งเหมือนเป็นงานรีบเลยกับการเดบิวต์ของ Baby Monster ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเพียงแค่ MV ดีเพลงดีละกันอย่าทำอะไรให้มันลวกๆไปมากกว่านี้เลย เพราะว่าเขารอกันมานานเป็นปีแล้ว ถ้าหากงานดีรับรองปังมากกว่าเดิมขึ้นอีกหลายเท่า แต่ถ้าหากว่างานแบบสุกเอาเผากินก็คือถอนหายใจรัวๆถอนหายใจยาวๆไปทั้งด้อมนะครับ เรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปคืนนี้จะเป็นใครรอลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับอันยอง